แทแด
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูไงลูกมีคนดูเปล่า
จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละโอ้โอ้ช่วยรับที จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละทำไงล่ะทีนี้
เอาตามแผนนี้
Okay.
พอกองหลังเข้ามาปั๊บ ส่งมาที่กองกลางกองกลางจะยืนอยู่3ตัว ถ้ากองกลางอยู่กองริมแล้วก็เราจะส่งกองกลางเราส่งมาที่กองชุด เราเป็นศูนย์หน้าพอถึงนี่ปั๊บ
ถ้าปีกซ้ายปีกขวามันไม่ส่งมา
เราก็รอปีกไก่ กองหน้าเข้าไปชาร์จชาร์จไม่ติดก็แสดงว่าสายเสื่อม โกเขา โยนบอลมา หลอกให้กองหลังมาไขว้เขว ส่งมาที่กองหลัง
ถ้ากองหลังไม่อยู่
มันจะไปไหนของมันก็อยู่ในสนามนี่แหละ
มันวางแผนบ้าบอคอแตกอะไรกูย้ายทีมดีกว่า
หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป